บ้างครับตอนนี้กลับลงทำการแข่งขันกันต่อสำหรับเกมระหว่างเพื่อนอัสสัมกับแบล็คไลออนครับเป็นเพื่อนอัสสัมนำอยู่3-0ในครึ่งเวลาแรกครับ ก็ถือว่า ครึ่งแรกนี่เป็นเพื่อนอัสสัมครับ บุกหนักจริงๆครับเราได้ไป3ประตูครับแบล็คไลออนตอนนี้เปลี่ยนทางด้าน ศูนย์หน้านี่ลงมาอีกคนครับทางด้านเจครับ เว ดึงบอลหลบมาจะหลบ 2-3 คนไม่ได้แต่ยังไปตามแก้ตัวมาได้ครับให้กับทางขวากับแบล็คไลออน เปิดขนานเส้นสวยครับ ไปเองหรือเปล่าลูกนี้เบ ยังได้อยู่เปิดกันไปตั้งกันใหม่ทางหลังเลยครับ สำหรับเพื่อนอัสสัมนี่ตัวผู้เล่นก็แทบจะเป็นชุดเดิมครับโอ้เราให้ขนานเส้นมาลูกนี้เจไม่ทันครับ
คนนี้ไม่มาจริง
อุ้ยยังเจ็บอยู่เลยป้อมจริงๆวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย ยืนเฉยๆเล่นไม่มันว่ะ จริงๆเลยตอนแรกนึกว่าลงไปวิ่งๆเลยแบบอะไรเงี้ย มาไม่มัน
แต่พอจังหวะเล่นจริงๆมันก็นี่
เปิดยาวขึ้นมาไม่ผ่านบอลครับไปทิ้งออกไปได้ครับ ฉลับออกมาจังหวะนี้ไม่มีใครครับข้างหน้า ให้ขึ้นมาทางขวาแบ็คไลออน อ่านกลับมาตั้งกันใหม่ข้างหลังครับอ้าวลุกจับบอลลูกนี้เสียบอลครับบิ๊กดักได้แล้วจะสวนกลับหลบมาหนึ่งคนบิ๊กจี้เข้าหาอีกทีหนึ่งแล้วยิง โอ้โห มาโดนผู้รักษาประตูในจังหวะสุดท้ายออกหลังครับเป็นเตะมุมทางด้านซ้ายของเพื่อนอัสสัมครับบิ๊กแค่เมื่อสักครู่หลอกไปดื้อๆเลยครับ1-1นี่เอาไม่อยู่ครับแล้วยิงเสาแรกโอ้ชนเสาครับลุก ยังไม่ได้ครับประตูที่4ครับ ซูมเร็วเข้ามา โอ้โหโดนไล่มาดูครับจังหวะนี้เล่นกันทางแคบๆมากันได้ครับ ให้ไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับ จังหวะนี้โยกไม่ดีครับ บอลโดนแขนผู้ตัดสินให้เป็นแฮนด์บอลครับโอ้ฟ้องกัน 2-3 คนครับสำหรับแบ็คไลออนครับ เล่นเร็วเลยครับขึ้นมาทางซ้ายครับแบ็คไลออน กายไม่ผ่านดักกลับมาได้เพื่อนสามบิ๊กเอ้าดึงบอลไม่ได้แล้วจังหวะนี้ เปิดทะลุมาไม่ผ่านดีครับ ยังได้ไปลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับ ตูมยัดเข้ามาเจ เบดวีดมาทางขวาแล้วได้ยิงครับมาเจลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ถือว่าทำกันสวยครับจังหวะนี้ทางด้านขวาครับของแบล็คไลออนครับ ตั้งเตะเล่นเร็วเลยครับเพื่อนสาม บอลบิ๊ก ซ้ายมีขวามีให้ทางซ้ายครับวีดเปลี่ยนแกนไม่ถึงเพื่อนอีกครับแล้วดักกลับมาได้ครับแบล็คไลออนเจอู้จับบอลไม่ค่อยดีครับ เสียบอลให้กับนะเพื่อนสามครับดิวให้ตรงกลางสวยมากครับจากแล้ว วิ่งแลบขึ้นไปแต่ว่าโอ้โหจ่ายไม่ได้ครับแม่โดนประกบติดเลยครับดิว เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับเล่นสั้นบ้างครับดิว ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับบิ๊ก ไปตั้งที่ผู้รักษาประตูเลยครับ ขอสั้นๆครับวิทย์ ขึ้นทางซ้ายบ้างครับเพื่อนสาม เราโดนตามมาประกบโอ้โหลูกนี้ต้องหนีออกมาก่อนครับบิ๊กยังคลองบอลไว้กับตัวขอสั้นๆมาบิ๊ก ไหลแล้วไปต่อทางขวาเปิดลูกนี้รับเข่าสองครับพยายามจะเปิดให้เพื่อนข้างหน้าครับโอ้โหแล้วจุดพุมาตอนนี้เจ โอ้โห โดนแขนหรือเปล่าครับ เป็นเตะมุมก็จังหวะนี้ เอามาดูเตะมุมของแบล็คไลออนกันบ้างครับทางด้านขวาครับ เปิดยัดมาเสาแรกเอ้าแล้วไม่มีใครเข้าถึงครับแล้วจะโดนสวนกลับจังหวะนี้เพื่อนสามเคาะทางขวาครับ จาก บิ๊ก ไหลออกมาทางขวาจากอีกทีหนึ่งแล้วเปิดมาเสาสองเอ้าแล้วไม่ติดโอ้โหผู้รักษาประตูลงไปนอนกับ พื้นสนามแล้วจังหวะนี้พยายามจะรับให้มันเข้าซองแล้วแต่ว่าไม่ได้ครับโอ้โหแล้วไหลทางซ้ายลูกนี้เก็บได้ด้วยครับเจ เก็บกลับมาเอายังอยู่ในสนามครับ เอาขาซ้ายกับขาขวาไปทะเลาะกันอีกครับโอ้โห เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ สำหรับเพื่อนอัสสัมครับ มีเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับตอนนี้เพื่อนอัสสัมครับมารอแล้วครับเป็นไตเติ้ลครับ จะถอดใครออกครับตอนนี้ครับถอดดิวครับ โอ้นี่ต้องบอกว่า เปลี่ยนเนี่ยตำแหน่งคนละตำแหน่งกันครับดิวกับไตเติ้ลครับมา เอาแล้วจังหวะนี้มาได้นุโอ้โหแล้วมาหลุดมาทางซ้ายครับนุคนเดียวโซโล่เลยครับนุยิงแล้วไม่ผ่านผู้รักษาประตูจังหวะสองบิ๊กไปยิงอีกทีหนึ่งไม่ผ่านอีกทีโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟ 2-3 จังหวะติดต่อกันครับมา ทำได้ดีครับจังหวะนี้ผู้รักษาประตูของแบล็คไลออนครับเป็น corner kick ทางด้านขวาของเพื่อนสามครับ เปิด cross มาเสาสองเอ้าโอ้โห จังหวะนี้ รับ ไม่ค่อยติดไม้ติดมือวันนี้สำหรับ ทางด้านแบล็คไลออนครับเว เอ้าปั๊มที่บอลจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับนุกบังอยู่แล้วตัดเข้าในจะล้มอยู่แล้วยังคืนให้เพื่อนครับบิ๊ก มองทางขวาอยู่ให้มาครับบอล บิ๊ก ตัดเข้ามาแล้วเปลี่ยนทางซ้ายครับ วิทย์ เปลี่ยนกลางขวาสุดครับจับ หลบมาได้แล้วเอ้าโดนสะกิดลูกนี้โอ้โหปาไปแล้วครับ จังหวะยกข้ามขาครับ แล้วจะมีเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับเหมือนจะมีเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับสำหรับเพื่อนสามครับให้สัญญาณมาที่ข้างสนามครับนุกครับ โอ้เหมือนจะมีการบาดเจ็บครับตอนนี้จะส่งดิวลงมาอีกทีครับ วันนี้ตัวผู้เล่นก็มากันจำกัดด้วยครับสำหรับเพื่อนสามครับตัวเปลี่ยนมีแค่คนเดียวเท่านั้นครับ เรามาดูฟรีคิกครับของเพื่อนอัสสัมครับอยู่ที่บอล2คนครับบิ๊กกับบิ๊กครับ วิ่งมาเล่นลูกสูตรครับไหลมาจากคืนลูกนี้ตรงกลางไม่ได้ครับ แล้วจะสวนกลับไม่ดีทีหนึ่งยิงสวนก็ไม่ตรงกรอบอีกแล้วบิ๊ก วันนี้เน้นการยิงจากแถว2ครับเป็นส่วนใหญ่ครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับแบ็คไลออนโอ้โห จะทำประตูตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับยังมีเวลาประมาณ13 นาทีครับ บังกลับมาได้เพื่อนสามดูจากจังหวะนี้โดนประกบติดอยู่คืนกลับมาวิทย์ ตั้งป้อมแล้วยัง ต้องขายบอลออกมาทางขวาบอลแทงต่อมาดิวตั้งอีกทีแล้วยิงลูกนี้โอ้โหปัดชนเสาครับยังไม่ได้แล้วแต่เตะทิ้งบอลยังไม่พ้นอันตรายครับบิ๊กไปเก็บกลับมาอีกทีหนึ่งโอ้โหนี่ตอนนี้บุกหนักครับบิ๊กดูครับ คนเดียวยังครองบอลไว้กับตัวแล้วขึ้นไม่ได้ต้องกลับมาเติ้ลล็อกสวยมากครับ เปลี่ยนออกมาทางขวาทีบอลดึงหลบมาตอนนี้นี่โอ้โหดูครับ โชว์การผ่านบอลเลยครับเพื่อนอัสสัม ฉันแหลบแล้วเสียบอลครับแบ็คไลออนไปเก็บกลับมาได้แต่ว่าโอ้โหก็ช้าเกินไปครับ เสียบอลกลับมาดูว่าต้องมาลงมาคุมโซนกันต่อ เกมนี้นี่ต้องบอกว่าแบ็คไลออนนี่เล่นด้วยความมุ่งมั่นจริงๆครับแม้ว่าพวกเขาจะโอ้โหเราให้กันจังหวะนี้สวยครับอ่านชิปมามงไม่ตรงกรอบครับเจโอ้โห บอลมันมาไม่ตรงจังหวะครับลูกนี้ มาแต่ก็ถือว่าทำเกมกันสวยครับ3จังหวะถึงหน้าปากประตูครับสำหรับแบ็คไลออนครับ พอสั้นๆมาบิ๊ก เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ก็ลึกเกินไปโอ้โห นี่ถ้าเกม ตามหลังแค่ประตูเดียวหรือเสมอกันอยู่ในผู้รักษาประตูเซฟสวยๆไปหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ของแบ็คไลออนครับ นี่ ต้องบอกว่าโอ้ฟอร์มยอดเยี่ยมมากครับ โอ้แล้วไปริมเส้นได้สวยจริงครับตอนนี้แบ็คไลออน ให้จะทำชิกโอ้โหไม่ผ่านจับบอลลงมาแล้วคืนกลับไปตั้งกันใหม่เบิร์นยาวลูกนี้บอลมงทิ้งครับจากเก็บได้ตรงกลางเอาแล้วดีลูกนี้ไม่ดีครับเวยิงสวนแล้ว ปัดมาโอ้โห จังหวะนี้ผู้รักษาประตูยังไหวครับแม่ปฏิกิริยาครับปัดแล้วไปตามตกทิ้งได้จังหวะสองครับ บิ๊ก สับหลอกแล้วจะไปเองทางขวาดูครับมีความเร็วครับบิ๊ก ล็อกอีกทีหนึ่งไปทางแคบแล้วก็เบียดเอาชนะไม่ได้เปิดทันแหลบออกหลังไปผู้ตัดสินชี้เป็นเตะมุมครับ แล้วจะมีขยับหรือเปล่าครับด้านข้างสนามเหมือนมีให้สัญญาณมาสำหรับแบ็คไลออนแต่ว่าต้องเล่นก่อนครับตอนนี้เปิดโอ้โห บิ๊กนี่กาเตะยัดเข้ามาตรงกลางครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับแบ็คไลออนครับตอนนี้ใครจะออกครับให้สัญญาณเพื่อนเลยครับ โอ้เปลี่ยนทางด้านหมูออกครับสำหรับแบ็คไลออน ทุ่มเล่นสั้นมาโอ้แล้วไม่ดีครับลูกนี้ ทำบอลหลุดออกข้างไปเองทุ่มเร็วมาก็ไม่แม่นเหมือนกันครับเพื่อนอาสามจังหวะสองเป็นของแบ็คไลออนครับอ่านคนเดียวเปลี่ยนการสวยมากครับข้างหน้ามีอยู่แต่ว่าโอ้โหโดนเข้าจากด้านหลังผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับให้ไปรู้ได้เปรียบแล้วไปปั๊มบอลเสียครับ เปิดทะลุไม่ผ่านเหมือนกันบอลหนุนอีกทีนึงทางขวาบิ๊กคนเดียว จับบอลลงมาแล้วรอเพื่อนครับจังหวะนี้ให้ตรงกลางโอ้โหไม่ดีครับ เติ้ลสาดยาวสวนขึ้นมาก็ไม่มีอะไรครับข้างหน้ารับสบายผู้รักษาประตู ขอสั้นๆครับแบ็คไลออน เกมของพวกเขาเนี่ยแม่โดยเฉพาะเกมรุกเนี่ย ต้องบอกว่าเล่นมา 3-4 แมตช์แล้วครับทำได้2ประตูเท่านั้นครับสำหรับแบ็คไลออนครับ มีปัญหาในเกมรุกอย่างชัดเจนครับพวกเขา มีปัญหา กับการจบสกอร์ครับในฤดูกาลนี้ครับมงทิ้งออกมาได้ เอาเก็บบอลแล้วห่างตัวไปอีกครับสำหรับแบ็คไลออนเสียบอลให้กับเพื่อนอาสามครับเปลี่ยนแกนมาขึ้นทางซ้ายบ้างครับจาก ดิว เอาแล้วให้ไม่ดีโอ้โห อ้าวแฮนด์บอลซะอีกครับ บอลเหมือนยังไงขึ้นมายิงโอ้โห
พี่หลอก
ลูกนี้ มีแอบเชียร์ด้วย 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 มีแอบเชียร์ด้วยโอ้โห ลูกนี้ก็ไม่ตรงจุดเลยเนี่ยไม่ปล่อยให้เล่นเฉยเลย เอาขึ้นมาจังหวะนี้ครับ วิทบิ๊ก ให้ตรงกลางสวยแล้วทำชิ่ง 1-2 เอาอีกแล้วเนี่ยบอลของเพื่อนสามครับจะอันตรายนี่คือการทำชิ่งครับแล้วยิงเรียบร้อยครับวิทโอ้โห เกมนี้เนี่ยแม่ ราศีจับจริงๆครับทำแฮตทริกจนได้ครับ คนเดียว3ประตูครับแล้วก็ ทางด้านนกอีก1ประตูครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับ มาได้ประตูที่4โอ้โหกว่าจะได้ประตูนี้ใช้เวลานานจริงๆครับ ไม่เหมือนกับครึ่งเวลาแรกครับ3ประตูนี่ใช้เวลาไม่เกิน7นาทีครับแต่ว่าประตูนี้นี่กว่าจะได้นี่ใช้เวลา14นาทีครับกว่าจะได้ครับแม่ ตัดเข้าในสวยวิทเอาอีกแล้วครับตัวติดเครื่องหลบมา1หลบมา2แล้วจ่ายเพื่อนยังไม่พร้อมครับ นี่วันนี้นอกจากทีมฝ่ายตรงข้ามเดากันลำบากแล้วเนี่ยทีมเดียวกันก็เดาลำบากด้วย <laughs> แต่เล่นนี่โอ้โหมีแนวทางเป็นของตัวเอง แบ็คไลออนขึ้นทางซ้ายครับโอ้โหแล้วจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ หนีไม่ออกก็ต้องคืนกลับมาตั้งกันใหม่เจปาดยาวขึ้นมาโอ้โห ไม่แม่นนี่ครับบอลยาวของแบ็คไลออนครับ บอลสั้นๆมา บิ๊ก อารู้ขึ้นมาโอ้โหแล้วดีดมาไม่มีใครเลยครับข้างหน้า เก็บได้ครับดิว จากวิทคืนเน่งเน่งบิ๊กยิงแล้วก็บอลค่อยๆไหลเข้าไปครับมานี่ครับต่อบอลกันจนถึงวินาทีสุดท้ายสำหรับเพื่อนอัดสามครับแล้วเป็นบิ๊กเนี่ยจบจนได้ครับ โอ้ต้องชมครับบอล 1-2 บอลเท้าสุดเท้าแม่นมากครับจังหวะเมื่อสักครู่ 3-4 จังหวะถึงหน้าปากประตูแล้วก็หลุดเดี่ยวโล่งๆแบบนี้ผู้รักษาประตูก็แทบจะหมดสิทธิ์ครับ ขอย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ขอออกมาสั้นๆครับแบ็คไลออน ดูว่าการผ่านบอลนี่ลำบากครับแล้วข้างหน้ามี2คนนี่ไม่รู้จะได้บอลหรือเปล่าครับเปิดยาวขึ้นมาก็ไม่แม่นอีกครับดักกลับมาได้เพื่อนสามอีกแล้วครับดูว่าขึ้นมา4คนสีแดงให้ห่างตัวไปนิดนึงยังเก็บได้ครับดิว ดีดให้เพื่อนทางขวาลูกนี้ กลับมาตรงกลางโอ้ให้น้ำหนักไม่ดีแล้วจะสวนกลับแทงไม่ผ่านครับเติ้ลดักสวยครับ ไปทิ้งออกไปได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเพื่อนสามเล่นสั้นๆครับบิ๊ก จะคืนกลับมาไม่ได้ครับลูกนี้ ทุ่มอีกครั้งครับจากวิทย์ แต่เราย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับไตเติ้ลเปลี่ยนทางขวาบิว จาก รออยู่ครับแม่ให้สั้นๆครับ เอาแล้วโยกลูกนี้ไม่ดีก็ตัวลุม3คนดิวยังไปได้ครับแม่แล้วดูเขาให้มาตัวนี้ตรงกลางไม่ถึง จะสวนกลับครับแบ็คไลออนโอ้ว่างเลยตรงกลางเบข้างหน้ามีคนเดียวต้องครองบอลไว้ก่อนครับโอ้แล้วจ่ายบอลติดอีกแล้วครับ วิทย์ ไหลทางขวานุกยิงเสาแรกปัดทิ้งลูกประตู โอ้โหนี่ดูว่าถ้าไม่มีผู้รักษาประตูนี่แบ็คไลออนนี่ไม่ใช่สกอร์แบบนี้ครับ เปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายสวยครับวิทย์อีกทีนึง โอ้ขึ้นหน้าไม่ได้โดนประกบติดเลยครับต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่โอ้แล้วช่วงท้ายเกมดูจะมีฝนตกลงมาอีกต่างหากครับ วิทย์ ยิงลูกนี้ไม่เหลือครับวิทย์ วันนี้วันของแกจริงๆครับมา โอ้ดูครับยิง4ประตูคนเดียวมามีไม่กี่เกมครับที่วิทย์จะยิง4ประตูครับ โอ้แล้วก็ต้องบอกว่าแบ็คไลออนเนี่ยเกมนี้จริงๆต้องบอกว่าเล่นได้ดีครับโดยเฉพาะเกมรับครับแล้วก็ผู้รักษาประตูครับโอ้ต้องชมเลยครับหลายๆจังหวะนี่เหนียวครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้มาค่อนข้างจะมุ่งมั่นครับสำหรับแบ็คไลออนครับลูกเกมนี่บ่งบอกชัดเจนครับช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ทุกคนครับสำหรับเกมนี้ แต่ว่าต้องบอกว่าโอ้โหแล้วยิงสวยด้วยครับ ผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับสำหรับทางด้านแบ็คไลออนครับเหมือนโดนปลายมือนิดหนึ่งครับ เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับสำหรับแบ็คไลออนเปิดยัดมาแถว2จับบอลลงมา ข้างหน้ายังไม่มีใครครับให้ทางขวาขี่ครับแต่งลูกนี้แล้วไหลสุดเส้นเวคืนแล้วโอ้โหไม่ได้ครับยังได้ทีหนึ่งตรงกลางยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับอัน โอ้นี่ทำกันสวยครับสำหรับแบ็คไลออนครับเซตนี้แต่ว่าโอ้จบไม่ตรงกรอบเท่านั้นเองครับ โอ้แล้วฝนมาตกตอนนี้นะดูครับ ตั้งนานก็ไม่ตกครับ พอสั้นๆมาจาก กลับไปตั้งกันใหม่ครับเติ้ล จาก นุกจับบอลไม่ดีครับแล้วปาบอลลูกนี้ ลึกออกหลังไปครับไปตั้งแต่ต่อเป่าประตูขึ้นมาครับ ให้ทะลุช่องขึ้นมาอัน ยัดขึ้นมาเบทางขวามีประคองอยู่เอ้าจ่ายย้อนหลังนิดนึงยังได้อยู่ครับคืนกลับมาตั้งกันใหม่เหลิม ให้โอ้โหแล้วดูทำเกมจังหวะนี้สวยแบ็คไลออนแล้วโอ้โหยิงลูกนี้ชันแลบครับ ตอนนี้ดันกันขึ้นสูงแล้วสำหรับแบ็คไลออนครับหลังบ้านนี่ไม่ต้องห่วงแล้วครับเวลาเหลือไม่มากครับนาทีสุดท้ายครับ ไปมุมเล่นสั้นครับแบ็คไลออนจะได้หรือเปล่าประตูตีไข่แตก พยายามอยู่ว่าตอนนี้ ตูมยัดเข้ามาไปทิ้งครับเติ้ล บอลไม่ไปข้างหน้าครับออกข้างครับ อย่างได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับแบ็คไลออน ตูมย้อนกลับมาอ้าวเตะไม่ดีแล้วจะสวนกลับนุคนเดียวครับทางขวามีเพื่อนประคองอยู่ฝากออกมาบิ๊ก จับแล้วรอเพื่อนครับจ่ายไม่ดีเพื่อนเติมมาอีก2คน ดากลับมาได้ครับแบ็คไลออนแล้วจะสวนกลับอ้าวไปปล่อยครับโอ้ลูกนี้ไม่เข้าใจกันครับ ดูครับร้องลั่นเลยจ่ายบอลเสียคืนเน่งๆนุกเอ้าแล้วไป โอ้ดู โอกาสมาแล้วแต่ก็สู้ทำไม่ได้ครับไปเตะบอลโดนส้นเท้าตัวเองครับ โอ้นอกจากประตูไม่ได้เหมือนจะเจ็บด้วยครับ โอ้จังหวะนี้ครับอุตส่าห์แย่งกลับมาได้แล้วเพื่อนอาสามจบกันไม่ได้เองครับโอ้ใช้โอกาสเปลืองวันนี้ เปิดยาวขึ้นหน้ามาเติ้ล ดู แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันก็ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหสำหรับวันนี้ต้องบอกว่า คู่สุดท้ายประจำมันเดย์ไนท์ครับเป็นเพื่อนอาสามครับเอาชนะแบ็คไลออนไปได้ครับแต่ก็ต้องบอกว่าวันนี้เล่นได้ถือว่าโดยเฉพาะเกมรับยอดเยี่ยมมากครับสำหรับแบ็คไลออนครับต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งแบ็คไลออนแล้วก็เพื่อนอัสสัมครับ